สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ครูสงอยู่กับมอดข้าวสารนะคะ มอดข้าวสารขึ้นข้าวสารของครูสงเต็มไปหมดเลยค่ะ วันนี้จะพากำจัดมอดนะคะ โอ้โห มอดเต็มไปหมดเลยค่ะ ทั้งขอบกะละมังที่ใส่ข้าวสาร ทั้งก้นกะละมังนะคะกำลังปีนขึ้นกะละมังเลยค่ะ ว้าด นี่เลยนะคะ เกาะตามเอ่อ ตามตามกะละมังรอบนอกเต็มไปหมดเลยค่ะ อันนี้คือมันออกมาจากข้าวสารแล้วนะคะ แล้วมาเกาะอยู่บริเวณนี้ แต่เมื่อเช้าอยู่ในถังข้าวสารค่ะ เต็มไปหมดเลย นี่นะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆกำลังอยู่ในข้าวสารเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ค่ะโอ้โหดำจุ่มกลุ่มเลยค่ะ โอ้นี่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 กำลังกำลังดุดกำลังอยู่ในข้าวสารเต็มไปหมดเลยค่ะ ค่ะวันนี้ครูสงก็นำเคล็ดลับเกี่ยวกับมอดข้าวสารนะคะ ข้าวสารที่เราสีเอาไว้ เอาไว้ทานไว้หุงไว้ไว้หุงทานในครอบครัวของเรานี่แหละค่ะ แต่บางทีเราก็อาจจะไม่ค่อยได้ทานข้าวนะคะ ไม่ค่อยได้หุงข้าว ก็ข้าวสารเราก็จะเกิดมอดค่ะ เกิดมอดสีดำๆขึ้นมาแล้วก็ ทานไม่ได้นะคะ เราต้องทำให้มันออกไปจากข้าวสารก่อน วันนี้ครูสงก็นำเคล็ดลับเกี่ยวกับการกำจัดมอดของข้าวสารมาฝากเพื่อนๆนะคะ อันนี้คือมอดที่มันไต่ออกจากข้าวสารแล้วนะคะ นี่นี่มันออกจากข้าวสารแล้ว ทีนี้ครูสงปัดออกแล้ว พอพอปัดออกนะคะ มันก็ไต่กลับมา เหมือนกับว่ามันไต่มาหากลิ่นของข้าวสาร มันไต่กลับมาในบ้านวันนี้ ตอนนี้ครูสงเทข้าวสารออกจากถุง แล้วก็มาใส่กะละมังเอาไว้ เพื่อจะให้มอดที่มันอยู่ในข้าวสารเนี่ยออกไป นี่ค่ะในในขอบกะละมังค่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะ นี่แล้วก็กำลังขึ้นมา จากข้าวสารนี่เลยค่ะ มอดข้าวสารนะคะ โอ้เต็มไปหมดเลย นี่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 เขากำลังไต่เข้ามาในในบ้านค่ะ นี่ครูสงกวาดออกไปแล้วแล้วมันไต่เข้ามาในบ้านเต็มไปหมดเลย นี่นะคะมะนาวค่ะ มะนาวเป็นวัตถุดิบที่จะกำจัดมอดข้าวสารนะคะ เดี๋ยว เราปาดเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้แล้วก็ ไปใส่ในถังข้าวสารค่ะ เดี๋ยวไปทำกันค่ะนะคะ เมื่อเราได้มะนาวแล้วก็ จะปาดเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปใส่ในถังข้าวสารเลยค่ะ ไปกันค่ะ เดี๋ยวครูสงจะใส่ในถาดนะคะ แล้วก็เอาไปวางในถังข้าวสาร เพื่อไม่ให้น้ำมะนาวมันซึมเข้าเนื้อข้าวสารนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็นำถาดนี้ไปวางในข้าวสารเลยนะคะ โอ้นี่ค่ะเพื่อนๆ เต็มไปหมดเลยค่ะ มันขึ้นมาแล้วค่ะ จากที่มันออกไปจากถังข้าวสารนะคะ ตอนนี้มัน มันเข้ามาอีกแล้วค่ะ โอ้โห เต็มไปหมดเลย โอ้โห มีความสามารถมากนะ คุณเธอ ดู ปีนขึ้นไปในถังก็ได้ โอ้โห เก่งมาก นี่ เต็มไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ มอดข้าวสารนะคะ โอ้โห เต็มเลย นี่เลยค่ะ เต็มเลย โอ้โห มาเลย นี่ นี่นะคะ วัตถุ เอ่อ วัตถุดิบในการกำจัดมอดข้าวสารนะคะ ไปใส่กันเลยค่ะ ในถังข้าวสาร นี่เลย เพื่อไม่ให้น้ำมะนาวซึมเข้าไปในเนื้อข้าวสาร เราก็จะหาที่รองโดยการใส่ถาดหรือใส่อะไรก็ได้ ทำภาชนะใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็ไปวางในถังข้าวสารเลยค่ะ เดี๋ยวอันนี้ ข้าวสารมันเป็นกองเป็นโพนอยู่ เดี๋ยวจะจัดการให้มัน เป็น หลุมนิดนึง นะคะ อ่า เสร็จแล้วเราก็จะเอา มะนาวไปวางเลยค่ะ นี่เลย เสร็จแล้ว อันนี้ค่ะด้านนอกดูสิ วางไว้มันจะขึ้นไหมนะคะ นี่วางเอาไว้ข้างๆมอดค่ะ นี่เลยค่ะ ในมะนาวหรือผิวของมะนาวนะคะ จะมีสารระเหย ป้องกันพวกมดแมลงพวกนี้ ดูซิว่ามอดข้าวสารมันจะ ไล่สารระเหยในมะนาวเนี่ยจะไล่มอด ไล่มอดข้าวสารไปไปได้หรือเปล่านะคะ ไปดูกันค่ะ เดี๋ยวรอดูสักหน่อยนะคะว่าเวลาผ่านไปสักสิบนาทีแล้วมอดข้าวสารที่อยู่ในนี้มันจะออกไปหมดไหมนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตาม ในอีกประมาณสิบนาทีต่อไปค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะมาติดตามเรื่องมอดข้าวสารนะคะ มอดข้าวสารที่ครูสงใส่ชิ้นมะนาวไว้ บอกว่าจะใช้เวลาสักสิบนาที อันนี้ก็ผ่านไปก็มากกว่าสิบนาทีอยู่ค่ะ แต่มาดูกันค่ะว่ามอดหายไหม โอ้โห นี่นะคะ เดี๋ยวครูสงจะลองเอาชิ้นของมะนาวออกมานะคะ แล้วก็ดูซิว่ามีมอดอยู่ไหม โอ้จากที่ดำจุ่มกลุ่มในเม็ดข้าวสารนะคะตอนนี้ เกลี้ยงตับเลยค่ะเพื่อนๆไม่มีเลยนะคะอ่าอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะจากการกำจัดมอดข้าวสารนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเก็บข้าวสารไว้นานๆมันก็จะ มีมอดนะคะมีมอดแบบนี้ นี่นะคะมีไต่อยู่บ้างมีมอดแบบนี้เราก็ กำจัดมอดข้าวสารโดยการใช้ สารหอมระเหยจากเปลือกมะนาวเปลือกมะกรูดหรือแม้แต่เปลือกส้มก็ได้นะคะแต่วันนี้ครูสงใช้เปลือกมะนาวค่ะชิ้นส่วนของมะนาวนะคะกำจัดมอดนะคะโอเคค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ